five minutes good time ช่วงเวลาดีๆใน ห้า นาที สวัสดีครับ five minutes นะครับ วันนี้บทความจากคุณ Josh Siokas มาชื่อว่า seven ways to tell if you are a humble person คำว่า humble นี่แปลภาษาไทยตรงตัวแปลว่าถ่อมตัวนะครับ ผมชอบคำนี้เลยที่เขาเปิดประโยคมาเลยฮะเขาบอกว่า The more humble you are, the higher you will rise จริง จริงมากๆ คือคนที่ถ่อมตัวแต่ในที่นี้ไม่ใช่หงอนะ ต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนนะ แต่คนที่ถ่อมตัวต่อโลกเนี้ยนะครับจะยิ่งขึ้นสูงไปเรื่อยไอ้คนที่อีโก้เยอะๆเนี่ยเดี๋ยวอีโก้เนี่ยจะพาลงเหวไปเองนะฮะคนที่ถ่อมตัวแปลว่าอะไร แปลว่าคุณรู้ว่าอะไรคือจุดแข็งของคุณ คุณรู้ว่าอะไรคือจุดอ่อนของคุณนะครับ แล้วก็เอ่อไม่ไม่ประเมินตัวเองสูงจนโอเวอร์จนเกินไปถ่อมตัวต่อสิ่งต่อความเป็นจริงที่ว่าธรรมชาติยิ่งใหญ่กว่าเราเยอะมากถ่อมตัวต่อความเป็นจริงที่ว่าเราเนี่ยรู้อะไรน้อยมากเลยบนโลกใบนี้ถ้า นี่ถ้าวงกลมนี้คือวงกลมของความรู้เนี่ยนะครับเราเป็นเพียง ขีดเส้นเดียวยังไม่ได้เลยอะสิ่งที่เรารู้อะนะฮะคือมันมีอะไรเยอะมาก แล้วก็เวลาสำเร็จสมมติว่าทำอะไรสำเร็จเนี่ยเรารู้ไหมว่ามันมาจากไม่ใช่แค่จากเราคนเดียวอะมันมาจากคนเยอะแยะมากมายเลยครอบครัวทีมงานอะไรไม่รู้เต็มหมดเลยเนี่ยนะฮะหรือแม้แต่กระทั่งโชคก็ตาม ถ้าเราเป็นคนที่เข้าใจเรื่องพวกนี้อย่างตรงไปตรงมาสมเหตุสมผลและตามความเป็นจริง เรียกว่าตามเนื้อผ้าของมันจริงๆเนี่ยนะฮะจะเป็นเรื่องที่สำคัญมาก อะไรบ้างเป็นสัญญาณนะครับ ข้อที่หนึ่งคุณไม่มีปัญหาเลยกับการพูดคำว่าขอบคุณเมื่อมีใครทำอะไรให้คุณนะครับ หลายคนเป็นนะฮะหลายหลายคนหลายคนไม่เป็น หลายคนไม่เป็นนะฮะคือพูดขอบคุณยากมาก ขอบคุณลูกน้องอย่างเงี้ยนะฮะ ที่ช่วยอย่างเงี้ยขอบคุณยากมากนะครับ ซึ่งไม่ดีซึ่งไม่ดีนะครับ จริงๆต้องบอกว่าความถ่อมตนเนี่ยนะครับมันเท่ากับความมั่นใจตัวเองนะเออฟังดูอาจจะประหลาดประหลาดนึงคือคุณรู้ว่าคุณยืนอยู่ตรงไหนอะแล้วคุณรู้ว่าจริง ๆ แล้วอะคุณทำอะไรได้มากไม่น่าแค่ไหนนี่คือความมั่นใจของตัวมั่นใจในตัวเองนะเพราะว่าเรารู้ไงว่าเราว่าเรามีมีความสามารถแค่ไหนทำอะไรได้บ้างนะครับ ข้อที่สองครับคนที่ถ่อมตัวเนี่ยเวลาทำอะไรผิด หรือเขามีจุดบกพร่องอะไรเนี่ยนะฮะเขาจะไม่มีปัญหาเลยกับการบอกเรื่องนี้กับคนอื่น ว่าเออเนี่ยเรื่องนี้ผมไม่เก่งนะฮะเรื่องนี้ผมไม่ค่อยถนัดนะครับ หรือเออพี่ขอโทษนะเนี่ยพี่พี่ตัดสินใจผิด นี่คือสัญญาณที่ชัดเจนมากที่สุดอันหนึ่งเลยนะฮะคนที่ที่แบบโคตรเจ๋งอะนะบนโลกใบนี้นะฮะเรื่องที่เขาไม่รู้เขาบอกเขาไม่รู้เอ่อเรื่องที่เขาไม่เข้าใจเขาบอกไม่เข้าใจ เรื่องที่เขาทำไม่เป็นก็บอกว่าทำไม่เป็นไม่พยายามทำตัวเป็นคนที่ อวดเก่งอะใช้คำนี้แล้วกัน นะครับข้อที่สามครับเขา คนที่ถ่อมตัวเนี่ยจะรู้ว่าความสำเร็จเนี่ยนะฮะเอ่อไม่ได้เกี่ยวข้องกับอายุหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าสถานะของชีวิตนะช่วงนั้นหรืออะไรแบบเนี้ยมันมันมันมาได้หมดฮะมันมาได้หมดมันมากับใครก็ได้อายุเท่าไหร่ก็ได้สถานะยังไงก็ได้มาได้หมดเลยนี่คือความเข้าใจต่อโลกของคนที่ถ่อมตัวข้อที่สี่ครับผมชอบอันนี้มากเลยขออ่านภาษาอังกฤษนะ They stop looking for validations from others คนที่อ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยจะมีลักษณะอย่างหนึ่งคือเขาไม่ต้องการจะพิสูจน์อะไรให้กับใครถ้าจะพิสูจน์เขาพิสูจน์ให้ตัวเองคนเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะไม่ได้ต้องการการ validate หรือว่าประทับตราหรือว่าการยอมรับคือไม่ใช่การไม่ใช่การยอมรับคือไม่ต้องการการประทับตราจากใครข้อที่ห้าคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ย หัวจะเปิดมากไอเดียใหม่ๆกับเรื่องใหม่ๆเรื่องที่เขาไม่รู้เนี่ยเขาจะรู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้เรียนนะฮะเวลาสมมุติว่ามีน้องคนหนึ่งเข้ามาใหม่ในที่ทำงานอย่างเงี้ยคนที่อ่อนน้อมถ่อมตัวเนี่ยเป็นเจ้านายเนี่ยไหมถ้าสมมติน้องคนนี้พูดอะไรที่เขาไม่รู้เนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยน่าฟังน่าสนใจอะนะฮะอยากฟังหรือรู้แล้วแต่ของมันเปลี่ยนไปละก็อยากฟังเหมือนกันแต่คนที่ไม่ถ่อมตัวเนี่ยเฮ้ยฉันตำแหน่งสูงฉันเป็นหัวหน้าฉันเก่งกว่าแกเนี่ยอันเนี้ยต้องระวังนะฮะข้อต่อไปคือเมื่อเขามีคำถามหรือต้องการคำแนะนำอะไรบางอย่างพวกเขาเนี่ยจะไม่ไม่รู้สึกอึดอัดเลยที่จะขอคำแนะนำจากคนรอบข้างนะฮะคือบางคนเนี่ยแบบโอ้ไม่ได้เลยถ้าไปถามเนี่ยฉันจะดูโง่หรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่เลยนะฮะคือคนที่ถ่อมตัวจะไม่เป็นแบบนั้นนะครับข้อสุดท้ายนะฮะผมชอบอันนี้เหมือนกันเขาบอกว่า they are able to admit that no matter how hard they try something will always fall through the cracks ก็คือว่าเขายอมรับอะว่าไม่ว่าพวกเขาจะพยายามมากแค่ไหนก็ตามใช้โหแบบทำเต็มที่แค่ไหนก็ตามเนี่ยเดี๋ยวมันต้องมีอะไรสักอย่างอะที่ผิดบ้างอะก็ต้องปล่อยมันไปนะฮะชีวิตกับงานมันก็เป็นแบบนี้แหละมันไม่ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมได้อีกทีหนึ่งนะฮะว่าความสามารถในการอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยนะฮะหรือว่าคนที่เป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยยิ่งถ่อมตัวเท่าไหร่ยิ่งขึ้นสูงเท่านั้นนะฮะ ขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับสวัสดีครับ five minutes good time ช่วงเวลาดีๆในห้านาที